ทดลองเครื่องครับ ปั๊มซัมเมอร์ ดูดน้ำนะครับ จากบ่อ ขึ้นมาลองเบิ่งว่าจะเฮ็ดเป็น ฝนตกนะครับเทิงหลังคา เพื่อบ่ให้อากาศมันร้อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ทดลองเบิ่งดูดอยู่บ่อนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงน่ะจะไปดูดอยู่บาดาล เพื่อว่าจะให้น้ำนี่มันเต็มบ่อนี่ตลอดนะครับจะให้น้ำเต็มบ่อตลอด เพื่อจะเอาซัมเมอร์ไปดูดเฮ็ดเป็นฝนตกนะครับ อยู่เทิงหลังคา อยู่เทิงหลังคา ให้มันอากาศเย็นนะครับ บ่รู้ว่าเห็นหรือบ่เห็นนะฮะ อยู่เทิงหลังคา จะให้อากาศมันเย็นอยู่ตลอดนะครับ เห็นอยู่ <laughs> ฟ้ามันครึ้มครับ วันนี้ฟ้าครึ้ม โซลาร์เซลล์ทำงานกะบ่ค่อยเต็มที่ปานใด แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ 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 เดี๋ยวทดลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิส่งคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวทดลองเบิ่งก่อน เพราะว่าช่วงนี้กำลังหาคนมาจับท่ออยู่ สิเอาปั๊มซัมเมอร์น่ะลงในบาดาลครับ สิเอาปั๊มซัมเมอร์ลงบาดาล แต่ว่าบ่ทันมีคนมาจับท่อซอยครับ กำลังลองเครื่องทดสอบเบิ่งว่ามันสิใช้การได้บ่ แต่ว่าผมก็คิดว่าโอเคครับ โอเค ผ่าน ผ่าน ผ่าน